คันธนาม ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด มีประวัติดั้งเดิมนะคะที่กู่คันธนาม หรือว่ากู่บ้านด่าน พิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นปราสาทที่สร้างในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เพื่อเป็นอโรคยาศาลตามแบบวัฒนธรรมเขมรแห่งหนึ่งใน หนึ่งร้อยสอง แห่งในสมัย พระเจ้าชัยวรวรรณที่เจ็ดนะคะ ตามจารึกปราสาทตาพรหมประเทศกัมพูชา ชื่อกู่คันธนามเป็นชื่อที่เรียกขึ้นในภายหลัง ตามนิทานชาดกนอกนิบาต เรื่องคันธนโพธิสัตว์ชาดกที่นิยมเล่ากันในกลุ่มชนเชื้อสายลาว โดยผูกเรื่องพุทธประวัติเข้ากับสถานที่ในท้องถิ่น ให้บริเวณกู่คันธนามและโดยรอบเป็นพื้นที่ซึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์ บริเวณกู่คันธนามประกอบด้วยสองอาคาร อาคารสองหลังในกำแพงก็คือปราสาทประธานหนึ่งหลังตอนกลางแล้วก็อาคารบรรณาลัยอีกหนึ่งหลังทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทนะคะ นอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นสระน้ำที่มีผังเช่นเดียวกับผังกู่โพนระฆัง ลักษณะสถาปัตยกรรมกู่คันธนามเป็นปราสาทแบบขอมที่ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ตั้งอยู่บนฐานสูงในผังสี่เหลี่ยมย่อเกต สร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้านหน้าปราสาทก่อมุกยื่นออกมาเชื่อมกับลานหิน ส่วนบรรณาลัยเป็นอาคารก่อด้วยศิลาแลงในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าบรรณาลัยพบศิลาจารึกหินทรายอักษรเขมรภาษาสันสกฤตนะคะ เนื้อหาเรื่องของการสร้างอโรคยาศาลให้เป็นสถานพยาบาลสำหรับประชาชน การแต่งตั้งผู้ทำหน้าที่ในอโรคยาศาลและการพระราชทานสิ่งของตามขนาดของโรงพยาบาลของพระเจ้าชัยวรวรรณที่เจ็ด ส่วนกำแพงก่อด้วยศิลาแลงมีผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กึ่งกลางกำแพงด้านที่ตะวันออกเป็นซุ้มประตู โคปุระรูปกากบาทก่อด้วยศิลาแลง แต่ส่วนที่เป็นคานใช้หินทรายสีชมพู ภายในประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กร ทำจากหินทรายในลักษณะศิลปะเขมรแบบบายนที่ปัจจุบันสูญหายแล้วนะคะ นอกจากนี้ภายในปราสาทยังพบพระ ไภสัชยคุรุไวฑูรย์ ประภาและพระวัชรธร บริเวณกึ่งกลางกำแพงด้านทิศเหนือและใต้ มีห้องเล็กๆที่สามารถเปิดสู่ภายในได้นะคะ ส่วนสระน้ำนอกกำแพงกรุด้วยศิลาแลง ในผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอกลักษณ์ของกู่คันธนามก็คือการแสดงให้เห็นถึงแนวคิดในการผนวกเรื่องราวพุทธศาสนาให้เข้ากับสิ่งก่อสร้างศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ใน เดิมในท้องถิ่นนะคะ ตั้งแต่ระยะพุทธศตวรรษที่ สิบแปด จนถึงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง สมัยที่กลุ่มชาติพันธุ์ลาวได้เข้ามาอาศัยในพื้นที่นี้นะคะ ซึ่งกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนกู่คันธนามในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็กำหนดเขตที่ดินในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ เนื้อที่ประมาณ สองไร่